ขอต้อนรับสู่ French Everyday Pratiquez votre français tous les jours. คำว่า ci เป็นทั้งกริยาวิเศษและสรรพนาม Ci แสดงถึงสิ่งที่อยู่ใกล้กับผู้พูดนะคะ ตรงข้ามกับคำว่า là หมายถึงสิ่งที่อยู่ไกลออกไป Ci ที่เป็นกริยาวิเศษคือเป็น adverbe de lieu แปลว่านี้ เช่น ce livre-ci หนังสือเล่มนี้ ส่วน ci ที่เป็นสรรพนาม คือเป็น pronom démonstratif เช่นคำว่า ci ceci celui-ci celle-ci เหล่านี้นะคะ ดูตัวอย่างค่ะ คำว่า ci เป็น adverbe แปลว่านี้ และเป็น pronom แปลว่าสิ่งนี้ รวมทั้งอยู่ใน locution adverbiale ต่างๆ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ ที่ชายทะเล หนุ่มสาวกำลังเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน แต่ฝนก็เทลงมาอย่างหนัก ชายหนุ่มบ่นว่า C'est ennuyeux, il pleut beaucoup ces jours-ci. Être ennuyeux น่าเบื่อ C'est ennuyeux เบื่อจัง เป็นประโยคอุทาน Il pleut beaucoup ฝนตกเยอะ Il pleut it rains ces jours-ci วันเหล่านี้ก็คือหมู่นี้ Ci เป็น adverbe หรือกริยาวิเศษ ขยาย adjectif démonstratif คือคำว่า ces ซึ่งเป็นพหูพจน์ของคำว่า ce แปลว่านี้เหมือนกันนะคะ คำว่า ci ลงท้ายเป็น adverbe ย้ำให้เห็นสิ่งที่อยู่ใกล้กับผู้พูด Ces jours-ci วันเหล่านี้คือวันที่ใกล้กับปัจจุบันคือหมู่นี้ C'est ennuyeux, il pleut beaucoup ces jours-ci. เด็กสองคนเดินเข้ามาในหมู่บ้านซึ่งมีบ้านเรียงรายหลายๆหลัง มีขนาดและรูปทรงไม่ต่างกัน ดูไม่ออกว่าบ้านหลังไหนหลังไหนเป็นของใคร เด็กน้อยก็ถามขึ้นว่า Quelle est ta maison? บ้านหลังไหนเป็นบ้านของเธอ Celle-ci หลังนี้ไง Celle-ci เป็น pronom démonstratif แทนคำว่า cette maison-ci บ้านหลังนี้ Quelle est ta maison? Celle-ci. เด็กน้อยรู้สึกไม่ค่อยสบาย เขาวิ่งมาหาแม่ของเขา คุณแม่เขาเข้าใจดีว่าลูกน้อยเนี่ยป่วยเพราะเป็นอะไร เพราะว่าเขาไปวิ่งเล่นเตะบอลกลางแจ้งในวันที่อากาศร้อนแล้วก็อยู่นานเกินไป เธอจึงอธิบายให้ลูกน้อยฟังเข้าใจ แล้วก็ย้ำในตอนท้ายเพื่อให้จำว่า As-tu compris tout ceci? หนูเข้าใจทุกอย่างที่แม่พูดนี้ไหม As-tu compris? Verbe comprendre เข้าใจ อยู่ในตอง passé composé. Tout ceci ทั้งหมดนี้ทุกอย่างนี้ ceci คือสิ่งนี้เป็นสรรพนาม neutre คือไม่มีเพศหรือพจน์นะคะ เป็นคำกลางๆ ใช้แทนสิ่งที่อยู่ใกล้ ซึ่งผู้พูดเองเข้าใจว่าผู้ฟังเนี่ยทราบแล้วว่าคืออะไร As-tu compris tout ceci? พ่อลูกนั่งอยู่หน้าบ้านคอยแม่ให้กลับมาตัดเค้กวันเกิดของลูกสาวด้วยกัน แต่วันนี้รถติดมากงานก็ยุ่งมากแม่ก็กลับมาช้า เมื่อลูกสาวบ่นว่าทำไมแม่มาช้า เธอก็ตัดบทด้วยความรำคาญว่า Ne me demande pas ci et ça, je suis très fatiguée. อย่ามาถามโน่นถามนี่แม่เหนื่อยมาก Demander à quelqu'un ถามใคร Ne me demande pas อย่ามาถามฉัน Ci et ça สิ่งนี้สิ่งนั้น คืออย่าถามโน่นถามนี่ Ci มาจาก ceci ในที่นี้เป็นสรรพนาม neutre คือไม่มีเพศไม่มีพจน์นะคะ เป็น pronom démonstratif neutre. Ne me demande pas ci et ça, je suis très fatiguée. ในชั้นเรียนเด็กเล็กคุณครูอธิบายวิชาคณิตศาสตร์โดยยกตัวอย่างบนกระดาน ได้สังเกตเห็นว่าเด็กนักเรียนบางคนแสดงอาการไม่เข้าใจคุณครูจึงพูดว่า Je vais vous donner un autre exemple. Celui-ci est probablement trop difficile. ครูจะให้พวกเธออีกตัวอย่างหนึ่ง ตัวอย่างนี้อาจจะยากเกินไป Je vais vous donner ฉันจะให้แก่พวกเธอ un autre exemple ตัวอย่างอื่น autre แปลว่าอื่นๆ Celui-ci est probablement ตัวอย่างนี้อาจจะ probablement probably อาจจะ maybe นะคะเหมือนกัน trop difficile ยากเกินไปคำว่า celui-ci เป็น pronom démonstratif เป็นสรรพนามชี้เฉพาะนะคะ แทนคำว่า cet exemple-ci ซึ่งเป็นเพศชายเอกพจน์ค่ะ Je vais vous donner un autre exemple. Celui-ci est probablement trop difficile. เด็กๆในชุมชนกำลังเล่นกันอยู่ในสวนสาธารณะ บางคนก็กินขนมแล้วก็ทิ้งเกลื่อนกลาดลงบนพื้นดิน เจ้าหน้าที่ดูแลสวนเดินมาเตือนว่า Les enfants, ne jetez pas les ordures par-ci par-là comme ça. เด็กๆ พวกหนูอย่าทิ้งขยะเกลื่อนกลาดทั่วไปหมดแบบนี้ comme ça แบบนี้ Verbe jeter เหมือน verbe to throw ในภาษาอังกฤษโยน les ordures คือขยะ หมายถึงการทิ้งขยะลงบนพื้นดินนะคะ par-ci par-là เป็น locution adverbiale แปลว่าตรงนี้บ้าง ตรงนั้นบ้าง ก็คือทุกหนทุกแห่งคือทั่วไปหมด เหมือนคำว่า partout ในภาษาฝรั่งเศสค่ะ Les enfants, ne jetez pas les ordures par-ci par-là comme ça. กลุ่มนักท่องเที่ยวกำลังชื่นชมทิวทัศน์ของป่าละเมาะในฤดูใบไม้ร่วง คนหนึ่งก็กล่าวว่า J'aime bien ces feuilles mortes qui tombent de ci de là. ฉันชอบใบไม้แห้งเหล่านี้ที่ร่วงหล่นสองข้างทาง Ces feuilles mortes feuilles หมายถึงใบไม้ morte มาจาก verbe mourir แปลว่าตาย ใบไม้ที่ตายแล้วก็คือใบไม้แห้งๆ qui tombe verbe tomber แปลว่าล้ม หรือตก ในที่นี้หมายถึงซึ่งร่วงหล่น de ci de là ตรงนี้บ้างตรงนั้นบ้าง คือสองข้างทางนะคะ J'aime bien ces feuilles mortes qui tombent de ci de là. สรุปคำว่า ci ค่ะ คำว่า ci เป็น adverbe de lieu กริยาวิเศษณ์นะคะ แปลว่านี้ ตรงข้ามกับคำว่า là แปลว่านั้น โดยปกติจะใช้ขยาย adjectif démonstratif ที่แปลว่านี้เหมือนกันนะคะ ได้แก่คำว่า ce ces cette ces แสดงระยะทางที่ใกล้ของสิ่งต่างๆ และก็ของคน เช่น Il pleut beaucoup ces jours-ci. ฝนตกเยอะหมู่นี้ Ce plat-ci est mon préféré. อาหารจานนี้เป็นของชอบของฉันคืออาหารจานโปรด Cet homme-ci a un esprit dérangé. ผู้ชายคนนี้มีสภาพจิตใจไม่ปกติ คือสภาพจิตใจของเขาถูกรบกวน Ci ที่เป็น pronom démonstratif แปลว่าสิ่งนี้ ซึ่งมีอยู่หลายคำนะคะ ได้แก่ ci ที่มาจาก ceci celui-ci celle-ci ceux-ci celles-ci เช่น Écoute bien ceci. จงฟังสิ่งนี้ให้ดี Ceci แปลว่าสิ่งนี้ Ne me demande pas ci et ça, je m'ennuie. อย่ามาถามโน่นถามนี่ฉันรำคาญ As-tu compris tout ceci? เธอเข้าใจทั้งหมดนี้ไหม Je vais vous donner un autre exemple. Celui-ci est trop difficile. ฉันจะให้อีกตัวอย่างหนึ่ง ตัวอย่างนี้มันยากเกินไป Parmi ces belles filles, celle-ci est la plus belle. ในบรรดาสาวสวยเหล่านี้คนนี้สวยที่สุด Ci ที่อยู่ใน locution adverbiale ก็มีมากมายนะคะ ทั้งในภาษาพูดและภาษาเขียนนะคะ แต่ที่เราได้ยินบ่อยๆในภาษาพูดก็ได้แก่ par-ci par-là แปลว่าทั่วไปหมดเหมือน partout de ci de là ตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างก็คือสองข้างทาง Comme ci comme ça แปลว่าสบายดีใช้ตอบรับเวลาถามว่าสบายดีไหมนะคะ แต่สำนวนนี้ค่อนข้างโบราณไปแล้วนะคะ เขาก็ไม่ค่อยใช้กันแล้ว ดูตัวอย่างค่ะ Ne jetez pas les papiers par-ci par-là. อย่าทิ้งกระดาษเกลื่อนไปหมด Les feuilles des arbres tombent de ci de là. ใบไม้ร่วงทางโน้นบ้างทางนี้บ้าง Ça va bien? Comme ci comme ça. สบายดีไหม ก็งั้นงั้นก็แปลว่าสบายดี เพราะอย่างที่บอกนะคะ ปัจจุบันเขาก็ถือว่ามันโบราณไปแล้วไม่ค่อยได้เอามาใช้ค่ะ
ในภาษาฝรั่งเศสก็เหมือนกับในภาษาอื่นๆนะคะ มีคำอยู่หลายๆคำที่ออกเสียงเหมือนกัน แต่มีความหมายต่างกัน เรียกว่าเป็นคำพ้องเสียงหรือโอโมโฟน เช่นในกรณีของคำว่า ci ที่แปลว่านี้ กับคำว่า ses ที่แปลว่ามาก หรือคำว่า ses ที่แปลว่านี้คือ กับคำว่า ses ที่แปลว่าของเขา และ sait ที่มาจาก verbe savoir ที่แปลว่ารู้เหล่านี้นะคะ คำเหล่านี้ไม่เป็นปัญหาในภาษาเขียนนะคะ แต่ในภาษาพูดเนี่ยผู้ฟังผู้พูดก็จะต้องเข้าใจบริบทถึงจะแยกความหมายออกมาได้ เพราะฉะนั้นการฝึกพูดเนี่ยสำคัญ แต่เราจะฝึกพูดอย่างเดียวไม่ได้นะคะ การฝึกฟังก็เป็นสิ่งสำคัญ ทักษะในการฟังก็จำเป็นนะคะ ควรจะต้องฝึกไว้ สวัสดีค่ะ